แล้วก็ช็อตหนึ่งครับมันมีคุณลุงท่านหนึ่งครับผมขาวแล้วนะครับเดินผ่านมานักข่าว บี บี ซี ท่านเนี้ยก็ขอขอโทษนะครับลุงครับขอถามอะไรหน่อยอ่าก็ยื่นไมค์ไปถามนะครับแล้วก็ถามว่าคุณลุงพอจะจำเหตุการณ์ระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลได้ไหมในเกม เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลุงก็บอกว่าอ๋อถูกต้องผมจำได้แน่นอนนะครับนักข่าวก็บอกว่าลุงจำได้ด้วยเหรอลุงก็บอกว่า ใช่ผมจำได้ผมลงเล่นในเกมนั้นด้วย ผมเป็นผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับ สวัสดีครับ Channel Sunday Story นะครับเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ถือว่าเป็นความบังเอิญนะครับแต่ว่ามันก็มีเบื้องหลังที่อาจจะค่อนข้างน่าเศร้าไปสักนิดหนึ่งนะครับผมเชื่อว่า เพื่อนๆก็คงจะเห็นด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติ จากวันนี้เนี่ยนับไปอีกสักประมาณ สามสิบ ปีข้างหน้าหรือ สี่สิบ ปีข้างหน้านะครับถ้าโลกเรายังไม่แตกซะก่อนนะครับผมคิดว่านักเตะอย่างอลิซงเบเกอร์นะครับเวอร์จิลฟานไดนะครับฟาบินโยนะครับแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับหรือว่านักเตะคนไหนก็ตามของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ช่วยกัน พาทีมคว้าชัยชนะนะครับคว้าแชมป์นะครับ คงจะไม่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนหรือว่า คนที่ติดตามฟุตบอลคนไหนเนี่ยลืมได้แน่นอนเลยนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่า มันมีโซเชียลมีเดียนะครับมันมี การสื่อสารที่ค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายนะครับมีการนำภาพเนี่ยขึ้นไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะอยู่ในนั้นอีกนานเลยนะครับ แล้วก็นักเตะเหล่านี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีค่าเหนื่อยที่ ดีมากๆนะครับมีรายรับที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพวกเขาเหล่านี้จะมีชีวิตที่ค่อนข้างมีความสุขถ้าไม่ทำอะไรเหลวแหลกจนเกินไปนะครับแต่เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ในยุคหลายสิบปีก่อนหน้านี้นะครับเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบห้า นะครับมันเป็นช่วงก่อนเกม Merseyside Derby นะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนัดหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นช่องทีวีของ บี บี ซี นะครับเขาก็ ไปในย่านใจกลางเมืองลิเวอร์พูลนะครับเพื่อสอบถามผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเกี่ยวกับเกม Merseyside Derby นะครับก็มีการ ยื่นไมค์ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาถามโน่นถามนี่เกี่ยวกับระหว่างเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ช็อตหนึ่งครับมันมีคุณลุงท่านหนึ่งครับผมขาวแล้วนะครับเดินผ่านมานักข่าว บี บี ซี ท่านเนี้ยก็ขอขอโทษนะครับลุงครับขอถามอะไรหน่อยอ่าก็ยื่นไมค์ไปถามนะครับแล้วก็ถามว่าคุณลุงพอจะจำเหตุการณ์ระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลได้ไหมในเกม เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เกมนั้นเนี่ยมันแข่งที่กูดิสันพาร์คแต่ว่ามันมีการถ่ายทอดสดมายังที่แอนฟิลด์ด้วยนะจอใหญ่เลยแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เข้าไปในแอนฟิลด์แล้วก็ดูการถ่ายทอดสดจอใหญ่ได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ลุงก็บอกว่าอ๋อถูกต้องผมจำได้แน่นอนนะครับนักข่าวก็บอกว่าลุงจำได้ด้วยเหรอลุงก็บอกว่า ใช่ผมจำได้ผมลงเล่นในเกมนั้นด้วย ผมเป็นผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับนักข่าวก็ตกใจอะ จริงเหรอคุณลุงเป็นใครครับคุณลุงชื่ออะไรนะครับลุงบอกว่าผมชื่อทอมมี่ลอเรนซ์นะครับ แล้วก็คุยไปคุยมาเนี่ยปรากฏว่า คุณลุงนะครับคือทอมมี่ลอเรนซ์นะครับหรือฉายาในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า The Flying Pig นะครับเพราะว่ามีรูปร่างที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะเจ้าเนื้อนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ในเกมนั้นเนี่ยลุงก็เล่าบอกว่าจำได้ดีเลยเพราะว่าอารันบอลเนี่ยเป็นคนยิงประตูชัยให้เอเวอร์ตันชนะนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลุงเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าทอมมี่ลอเรนซ์เนี่ยคือผู้รักษาประตูที่เล่นให้ลิเวอร์พูลถึงประมาณ สิบสี่ ปีด้วยกันนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับลงเล่นนับเฉพาะเกมเกมลีกนะครับกว่า สามร้อย นัดช่วยทีมเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง สอง สมัยนะครับหรือว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนี่แหละสองสมัยรวมถึง เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งสมัยด้วยนะครับคือต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลหรือทีมใหญ่ทีมไหนก็ตามนะครับที่คุณลงเล่นในเกมลีกมากกว่า สามร้อย นัดช่วยทีมเป็นแชมป์ลีกได้สองสมัยแชมป์บอลถ้วยอีกหนึ่งสมัยเนี่ยเป็นทุกวันนี้คุณไม่มีทางถูกลืมได้เลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยในสมัยก่อนนะครับถ้าคุณเลิกเป็นนักฟุตบอลอาชีพปั๊บเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรจะให้ทำนะครับถ้าคุณไม่เป็นโค้ชนะครับคุณไม่ได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวฟุตบอลซึ่งมันมีอาชีพที่น้อยมากนะครับคุณก็จะต้องไปประกอบอาชีพปกตินะครับพอแขวนสตั๊ดปุ๊บก็กลายเป็นคนทั่วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยชื่อของคุณหน้าตาของคุณอาจจะถูกลืมเลือนไปจากแฟนบอลโดยทั่วไปนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่เหมือนในสมัยนี้ครับในสมัยนี้บางทีก็รีบเป็นโค้ชเลยนะครับเรียนโค้ชแล้วก็ไปเป็นโค้ชทันทีก็ยังอยู่ในวงการหรือบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็น pundit นะครับหรือว่านักวิเคราะห์เกมอ่ะเราก็เห็นกันเยอะนะพวกเจมี่คาราเกอร์แกรี่เนวิลโน่นนี่นั่นนะครับหรือทำงานสื่อด้านอื่นๆเนี่ยซึ่งเราจะเห็นหน้าค่าตาอยู่เสมอหรือไม่ก็มี Instagram มี Facebook มี Twitter ของตัวเองนะครับมีรายได้ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาชื่อเสียงนะครับความเคลื่อนไหวของนักเตะคนนั้นๆเนี่ยมันจะไม่ถูกลืมครับผ่านไปอีก สามถึงสี่สิบ ปีอย่างที่บอกมันก็จะมีคนจำได้ครับแต่นั่นไม่เหมือนในยุคทศวรรษที่ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับอย่างทอมมี่ลอเรนซ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นทุกวันนี้ไม่มีใครลืมเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับว่าคนไม่รู้จักนะครับว่าเนี่ยคือหนึ่งในยอดผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกประมาณ สาม ปีนะครับเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด เนี่ยทอมมี่ลอเรนซ์ก็เสียชีวิตนะครับในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับก็เรียกว่า อาจจะถึงอายุไขนะครับที่จะมีการป่วยมีการร่างกายก็ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันน่าเศร้าตรงที่ว่า ในวันที่นักข่าวเนี่ยเข้าไปถามลุงคนหนึ่งที่เดินผ่านไปผ่านมาในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยบังเอิญบังเอิญไปเจอเอาผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่ลงเล่นในเกมที่นักข่าวถามพอดีนะครับมันน่าเศร้าตรงที่ว่านักข่าวเองก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือทอมมี่ลอเรนซ์นะครับหนึ่งในยอดผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับก็นี่ก็คือเรื่องบังเอิญที่ค่อนข้างน่าเศร้านิดนึงนะครับที่วันนี้ผมนำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับ Channel Sunday Story ด้วยนะครับ หรือถ้าใครชื่นชอบเป็นแบบงานเขียนนะครับฝากติดตามเพจ Facebook นะครับเพจ ดรพิว Sunday และพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ